โอเคกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งรถธรรมดา211ที่สถานีชุมแสงนะครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนาะนะครับ ในเมื่อลุงคนนั้นไม่มาเราก็ถ่ายได้ นะครับตอนนี้ผมสังเกตอยู่นะครับ ผมจะคอยระวังตัวให้มากขึ้น นะครับ โอเคมาแล้วฮะ211นะครับไม่ได้ถ่ายนานมากถือว่าวันนี้เป็นของแถมนะครับ นะ ขบวนที่ไม่ได้ถ่ายวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นของแถม นะครับ เอาสตอมนะครับ หมายเลขอะไรฮะวันนี้4404นะครับ ไม่ได้ถ่ายนานมาก
ว่าที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่เข้ามาส่งในสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบ
109ยังมาไม่ถึงนะครับ
ของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
โอเคถือว่ากลับมาถ่ายอีกครั้งในรอบหลายสัปดาห์
รถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่211
นะครับ ถือว่าเป็นของแถมให้สำหรับท่านผู้ชมที่คิดถึงแล้วกัน
กรุงเทพปลายสถานีกับสถานี
เนาะ นะครับ
มีรอยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจุดส่งผู้โดยสาร
โอเค ออกได้ครับ
วังกา ปาโกด้าหอไก่ลงประสบ ปลายทางสถานีสถานีครับ
วันนี้ถือว่า เป็นการฉลองให้กับไอ้ลุงคนนั้นไม่มาด้วยผมถึงมาถ่ายได้ไง นะครับเพราะว่าผมสังเกตตั้งแต่เช้าจนเย็น เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันยาวๆโดยเฉพาะเที่ยวล่องเนี่ยนะครับ เที่ยวล่องจะล่าช้าเยอะหน่อย โอเคถือว่าเป็นของแถมให้วันนี้